ค่ารีวิวนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นกีตาร์ ทรง Les Paul Custom นะครับผมดูเลยนะครับนี่นะครับ Bridge นะครับผมอ่า tuner นะนี่ครับ Bridge นะครับ Bliz by Aria Pro ทู นะครับหัวทรง Gibson เลยนะครับนี่นะครับ ตัวนี้ <coughs> เป็นรีวิวให้ของลูกค้านะครับคือพี่เอนะครับอ่าตัวนี้นะครับหัวทรง Gibson เลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ คลิปนี้ถ่ายวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับผมโอเค นี่นะครับผมสวยงามมากๆนะครับผมของพี่เอนะครับ ก็รีวิวก่อนจะส่งนะครับ ตัวนี้ หัวที่เป็นทรง Gibson สวยๆอย่างนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็ fret นะครับ fret เป็น fret เต็มนะครับ fret เป็นไซส์จัมโบ้นะครับ medium jumbo หรือจัมโบ้เนี่ยแหละใหญ่มากครับดูนะครับดูนิ้วนะครับ เนี่ยเต็มเลยครับใหญ่มากครับผมแล้วก็คอที่เป็นคอน่าจะ shape ดีนะคือแบบค่อนข้างใหญ่นะคอใหญ่มากตัวนี้ครับก็แต่ก็ไม่ได้กว้างนะครับ ก็เล่นง่ายอยู่นะครับ แต่ว่าเต็มอุ้งมือดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้พิเศษนิดนึง body จะหนามากครับดูนะครับดู body ดูความหนา body นะโอ้โห โคตรหนานะครับประมาณห้าหกเซนห้าเซนกว่าได้นะ ดูนะด้านข้างนะด้านข้างนะครับอ่าด้านบนนะครับ ด้านหลังนะครับดูนะครับ โอ้โห body อย่างหนาเลยนะครับ อ่าริ้วรอยก็มีการการใช้งานทั่วไปนะครับอันนี้เป็นแผลเล็กน้อยนะครับ ซึ่งมันไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะครับ มันเราเล่นก็ไม่เห็นนะครับ แล้วก็ อ่ะปิกอัพนี่เป็นปิกอัพเดิมนะครับนี่ bridge กับตัว neck นะครับเรื่องเดิมหย่องเดิมนะครับ คือมีความ relic ธรรมชาติขึ้นมาเลย volume tone ใช้งานได้ปกติครับ selector สามแก๊กนะครับผมโอเค fret เต็มนะครับที่บอกนะครับ fingerboard ก็ยังฉ่ำๆอยู่นะครับ ไม่แห้งเลยนะครับ ไม่แห้งไม่แตกไม่ร้าวนะครับ fingerboard ต่อมาด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลย คอเป็นดอกแบบด้านหลังก็เป็น body สวยงามครับ เนียนๆเลยนะดูนะเงามากแล้วก็มีแผลตรงนี้นะครับที่บอกนะครับ ก็เอาเอาสีแต้มเก็บเอาได้นะครับถ้าอยากถ้าอยากเก็บสีนะครับ ไม่ยากนะครับ แล้วก็ต่อมาคอนี่เป็นต่อแบบ set neck นะครับ ไม่มีน็อตเลยนะครับ เพื่อ sustain ที่ยาวขึ้นนะ แต่ผมชอบอย่างหนึ่งคือ body มันหนาจริงนะครับ ดูนะครับ ดูจากคลิปนะนี่กล้องสดนะครับ ไม่ได้มีการปรับแต่งขยายเลยนะครับ กล้องมือถือสดๆเลยดูนะครับโคตรหนาเลย น้ำหนักเอาเรื่องกันครับ คอก็ไม่มีอะไรครับ <coughs> ยังมีพวก พวกคราบอะไรติดตกติดเล็กน้อยครับ ก็ใช้งานเช็ดได้ปกตินะครับ นี่ผมเพิ่งมาเลยครับตอนนี้พี่ขอซื้อเลยนะ แล้วก็ตัวหัวก็สวยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองรีวิว เสียง clean แล้วก็เสียงแตกนะครับคร่าวๆนะ เพื่อเช็ควงจรก่อนจะส่ง อ่า นี่นะครับเป็นเสียง clean นี่ถ่ายอาจจะไม่ดังมากนะครับ ตอนเช้าเลยนะเก้าโมง อืม ตัว bridge ก่อนนะครับ ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัว neck นะครับ volume นะครับ โทนนะครับ เนื่องจากโทนไม่ค่อยได้ใช้มันก็แคกหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวฉีดน้ำยาให้นะครับผม โอเค ใช้ได้เลย ต่อมาแก๊กผสมครับ คู่นี้นะครับสองตัวนี้นะครับ ผสมกันนะ แก๊กตรงกลางนะ เนี่ย ลักษณะที่แท้จริงนะครับ ต้องกุ้งกิ้งนะครับของเสียง ต่อมาตัว bridge นะครับ ตัว bridge นี่แรงอยู่แล้วนะ อ่า เสียงแตกเลยนะ เร่งเสียงนิดนึง ตัวนี้นะครับ อ่า โอเคนะครับ อ่า ตัวบิดนะ ลืม test วงจรนะ volume นะครับ โทนนะครับ โอเค ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขันคอได้ปกตินะครับ อ่า คอเรียบร้อย เช็คเรียบร้อยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวเรียกรถไรเดอร์มาส่งแล้วก็ส่งได้เลยนะครับ แล้วก็พี่ซื้อสั่งซื้อตัวนี้นะครับ ชุด pickguard แยกไปนะครับ เดี๋ยวแถมน็อตไปให้นะครับ ก็ใส่อย่างนี้นะครับ หล่อๆนี้เลยนะครับ เพิ่มความหล่อเหลาการนะครับผม โอเคนะครับ เป็น Les Paul Custom แบบหรูหราอลังการมากนะครับ ตัวนี้นะครับ คือแค่หน้าตาเนี่ยก็หล่อแล้วนะครับ ดูหน้าตานะ อ่ะ เรายังมาโดน body หนาๆครับ เวลาสะพายเล่นนะ ดูนะผมตัวอ้วนนะ ดูนะผมอ้วนนะ ดูนะ สะพายเล่นนี่ โอ้โห หนาๆเลยนะ หนาจัดเลยนะ ดูนะ โอ้โห ด้านล่างอีก โอ้โห นะผมตัวนี้หายากมากแล้ว ส่วนวอลส่วนโค้งเขาเขาเนียนนะครับ ดูนะครับ ตรงนี้เป็นเรียบๆนะ ตัวนี้ slope ขึ้นนะ เนี่ยนูนๆครับ หนอกนูนนะ ดูนะ โอ้โห โอเคนะครับ ของพี่เอนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ใครสนใจรุ่นนี้นะครับ ที่หาซื้อกันอยู่ก็ดูรีวิวคลิปนี้แล้วตัดสินใจได้เลยครับ confirm ครับ เสียงดีครับ ฝากกดติดตาม subscribe ช่องยูทูบผมด้วยนะครับ ก็จะมีกีตาร์ลงเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ